โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ อยู่กับผม Nenine นะครับ วันนี้ก็นะครับก็จะมาบอกว่าผมเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวเองเนี่ยป่วยมานานมาก จริงๆก็หายป่วยนานได้แล้วครับ แต่ว่าคือผมเนี่ยเจ็บคอด้วย ผมก็เลยยังไม่อยากจะออกมาพูดตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้คอผมก็ดีขึ้นละ ผมก็อาจจะเสียงแหบหน่อยๆนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ผมน่าจะพร้อมพูดแบบเต็มที่แล้วนะครับ โอเค ก็ผมคิดว่าเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยผมคงยังไม่มีอะไรพูดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำคลิปไปไม่สิ ทำคลิปยาวๆไปเนี่ย คนดูก็คงยังไม่มีนะครับ ก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ที่ผมจะลงในคลิปถัดๆไปเนี่ย คืออะไรรอดูได้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็นาทีหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ โอเค ก็ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ